มาต้นมา เรามาซัดกันตัวต่อตัวมา เดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ หลังจากผสมสีโป๊มาแล้วนะครับ ดู สังเกตนะ เห็นไหม จากบนลงล่างเห็นไหม ลากให้เต็มบริเวณก่อน ลากให้เต็มบริเวณก่อน แล้วทิ้งน้ำหนักมาทางซ้าย เพื่อให้ปากแผลมันบาง ทางซ้ายของมีดโป๊อะ แล้วมีดต่อไปทำไงเหมือนเดิม ป้ายให้เต็มก่อน แล้วค่อยเอียงมีดโป๊เพื่อไล่บั้งมีดโป๊ โอเคป่ะ มีดต่อไปทำไงเหมือนเดิม ป้ายลงมาก่อน เอียงเพื่อไล่บั้ง เห็นไหม เนื่องจากพี่ไม่ได้ใส่น้ำยานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่ต้นยังผิดพลาดยังขาดอยู่นะครับ คือเวลาเราป้ายสีโป๊นะครับ เราต้องมี skill ของการละเลงสีโป๊บนชิ้นงาน แต่เราไม่จำเป็นต้องไป ไอ้ขนาดนั้นก็ได้เราก็ใช้การลาก เห็นไหม ลากแบบปล่อยๆอ่ะลากแบบปล่อยๆอ่ะลากแบบปล่อยๆเจตนาให้สีโป๊ ทั่วบริเวณเพื่อเราจะเริ่มต้นจากมีดแรก แล้วมีดแรกนะครับทิ้งน้ำหนักมาทางซ้ายเพื่อปิดหัวมีดโป๊ปิดหัวมีดโป๊ให้ปากแผลมันบาง นะครับปิดหัวมีดโป๊ให้ปากแผลมันบางนะครับแล้วมีดต่อไปนะครับ มีดต่อไปก็ใช้ข้อมือเลี้ยงแบบนี้เราปล่อยมากเกินไปมันก็จะเป็นบั้งมีดโป๊เรากดมากเกินไปมันก็จะจมปลายมีดโป๊นะครับก็จะเป็นเขี้ยว นะครับหาจุดพอดีให้เจอ นะครับสิ่งที่ขาดอยู่ตอนนี้คือการลากมีดโป๊ยังใช้ไม่ได้การเลือกใช้มีดโป๊ยังใช้ไม่ได้การแปะเนื้อสีโป๊ยังใช้ไม่ได้การเลือกอุปกรณ์ยังใช้ไม่ได้การรีดมีดโป๊ยังใช้ไม่ได้ต้องหาจุดเริ่มอ่ะหาจุดเริ่มหาจุดจบ หาจุดตั้งต้นหาจุดจบ ไม่ใช่ ลอยลอยแบบนี้ใช้ไม่ได้ โอเคไหมเคลียร์ไหมครับ ถ้าไม่เคลียร์ทักมา